ข้อที่สาม นะครับข้อที่สาม หลักธรรมของศาสนาพุทธข้อใดนะครับ ข้อใดหรือว่าหลักธรรมข้อใดนะครับที่ ส่งเสริมการผูกมิตรซึ่งกันและกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายไปก่อนนะครับ กอไก่พรหมวิหารสี่ นักศึกษาทราบไหมว่าพรหมวิหารสี่เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับหลักธรรมอะไรบ้าง อ่ะมีอ่ะ ไปด้วยกันเลยครับเมตตา เออเมตตา กรุณา อ่ะ มุทิตา อุเบกขา นะครับ เรียกรวมกันง่ายๆก็คือหลักธรรมนะครับหลักธรรมประจำใจนะครับเพื่ออะไร เพื่อดำรงชีวิตได้อย่างประเสริฐนะครับเป็นหลักธรรมเกี่ยวกับ ผู้บริหารหรือ ผู้ที่มี วุฒิภาวะที่สูงขึ้นนะครับเนาะหรือว่าเป็นบุคคลที่ต้องการที่จะ อะไรครับนำหลักธรรมนี้ไปใช้นะครับ ขอไข่ครับสังคหวัตถุสี่ประกอบไปด้วย ทาน ทานนะครับทาน ปิยวาจาครับ อัตถจริยา สมานัตตตานะครับ ตัตตานะครับเป็น หลักธรรมเกี่ยวกับ เครื่องยึดเหนี่ยว น้ำใจกันนะครับ ไม่พอนะ น้ำยึดเหนี่ยวน้ำใจเนาะ ยึดเหนี่ยวน้ำใจกันนะครับนะ คอควายครับ อิทธิบาทสี่ประกอบไปด้วย นะครับ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ พร้อมกันครับ วิมังสาเนี่ย เป็นหลักธรรมเกี่ยวกับ หนทางอะไรครับหนทางสู่ ความ สำเร็จ อ้าว ตัวหนังสืออ่านอ่านอ่านยากนิดนึงนะครับขออภัยนะครับ ต่อไปครับงองูครับอริยสัจสี่ประกอบไปด้วย ทุกข์อ้าวทุกข์ สมุทัย นิโรธ อ่ะมรรค มรรคแบบนี้นะครับมรรคแบบนี้นะ คือหลักธรรมเกี่ยวกับ ความจริงอันประเสริฐ ความจริง อันประเสริฐ สี่ประการเออสี่ประการ นักศึกษาคิดว่าข้อที่สามเนี่ยครับหลักธรรมศาสนาพุทธข้อใดครับ ที่ส่งเสริมการผูกมิตรซึ่งกันและกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น บางคนก็ ขอคิดดูก่อนนะครับขออ่านดูก่อนนะครับครูครับ นะฮะครูก็แปลความหมายไว้นะครับอยู่ด้านด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลังอย่างเช่น นะครับนี่ นี่ นี่ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นในเรื่องของ หลักธรรม ประจำ ใจนะครับนะ เฉลยครับข้อที่ถูกคือข้อ ข้อ ข้อขอไข่นะครับ สังคหวัตถุสี่นะสังคหวัตถุสี่นะครับจะทำให้นะครับ เป็นหลักธรรมเกี่ยวกับในเรื่องของ อ่า นะครับ หลักธรรมเกี่ยวกับการยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับให้คนในชุมชน ให้คนเรารักใคร่กันกลมเกลียวสามัคคีกันนะครับ เป็นหลักธรรมที่ผูกมิตรไมตรีระหว่างกันนะครับก็ประกอบไปด้วยอะไรครับทาน ปิยวาจา อัตถจริยาสมานัตตตา นะครับก็ประกอบไปด้วยประมาณนี้นะครับ